สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีประเด็นที่ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆค่ะ แล้วก็ค่อนข้างละเอียดอ่อนในทางพุทธศาสนา คือความแตกต่างระหว่างคำสองคำที่แบบว่าฟังเผินๆนี่แทบจะเหมือนกันเลยนะคะ แต่ความหมายลึกๆนี่คนละเรื่องเลยคำว่าอนัตตากับนิรัตตาค่ะ เรื่องนี้เราก็ไปศึกษาข้อมูลมาจากเอกสารที่อธิบายความแตกต่างทางพุทธธรรมโดยเฉพาะเลยนะคะ ชื่ออนัตตาและนิรัตตา ความต่างทางพุทธธรรม เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ มาลองคลี่คลายความสับสนกันดู ว่าตกลงแล้วเนี่ย ไอ้คำว่าไม่ใช่ตัวตน หรืออนัตตาตามหลักพุทธ กับคำว่าไม่มีตัวตนที่อาจจะไปทางนิรัตตาหรือความขาดสูญเนี่ยมันต่างกันยังไงแน่ เอาล่ะค่ะ มาค่อยๆ แกะปมนี้กันดีกว่าค่ะ เริ่มกันที่คำที่น่าจะคุ้นหูกันมากกว่าก่อนนะคะ คืออนัตตาคำนี้ถ้าแปลตรงๆเลยก็คือไม่ใช่ตัวตนใช่ไหมคะ หมายถึงไม่ใช่สิ่งที่เป็นของเราจริง ๆ หรือสิ่งที่เราจะไปบังคับบัญชาให้เป็นไปตามใจได้จุดเน้นคือคำว่าไม่ใช่
ใช่ครับ ประเด็นสำคัญเลยที่ทำให้คนมักจะสับสนกัน คืออนัตตาเนี่ยไม่ได้แปลว่าสิ่งต่างๆ มันไม่มีอยู่จริงนะครับ หรือแบบว่าเป็นความว่างเปล่าสูญสลายไปหมด แต่เป็นการปฏิเสธความเป็นอัตตาครับ หรือตัวตนที่เที่ยงแท้เป็นแก่นสารที่มันถาวร เป็นเจ้าของหรือเป็นผู้ควบคุมสิ่งต่างๆ ที่ประกอบขึ้นมา หรือที่เราไปยึดถือว่าเป็นตัวเราของเราอะไรแบบนั้นนะครับเหมือนกับเราบอกว่าแม่น้ำสายหนึ่งกำลังไหลอยู่ ไม่ได้แปลว่าไม่มีน้ำนะครับ แต่มันแปลว่าน้ำในแม่น้ำนั้น มันไม่ใช่ก้อนเดิม มันไม่ใช่อะไรที่คงที่จับต้องเป็นตัวตนถาวรได้
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ คือมันมีอยู่จริง แต่มันไม่ใช่ตัวตนที่คงที่ หรือเป็นของใครจริง ๆ จังๆ อย่างเรื่องที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆ เรื่องขันธ์ห้าใช่ไหมคะ ที่ประกอบเป็นตัวเรา คือมีรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ทั้งหมดนี้เนี่ยก็คือเป็นอนัตตาด้วยถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
เพราะมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลย เราสั่งให้มันไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ให้รู้สึกแต่สุข ไม่ให้จำเรื่องร้ายๆอะไรแบบนี้ไม่ได้เลย
ใช่ครับ ใช่
มันก็เลยไม่ใช่ตัวตนของเราที่เราควบคุมได้
ถูกต้องเลยครับ แต่ละขันธ์เนี่ยมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้หรือที่เรียกว่าทุกขัง แล้วก็ไม่เที่ยง คืออนิจจังครับ มันเลยมีลักษณะเป็นอนัตตาคือไม่ใช่ตัวตน ซึ่ง3อย่างนี้พอมารวมกันเราก็เรียกว่าไตรลักษณ์ หรือสามัญลักษณะของทุกสิ่ง
อือฮึแล้วก็ที่สำคัญคืออนัตตาเนี่ยไม่ได้ใช้แค่กับสิ่งที่มีการปรุงแต่งที่เรียกว่าสังขารเท่านั้นนะครับ แต่ยังรวมไปถึงสภาวะที่ไม่ถูกปรุงแต่งหรือวิสังขารอย่างพระนิพพานด้วย
โอ้โห ตรงนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ ที่ว่าพระนิพพานก็เป็นอนัตตาด้วย มันหมายความว่ายังไงคะ เพราะบางทีคนอาจจะคิดว่า นิพพานคือเป้าหมายสูงสุดแล้ว เป็นเหมือนสิ่งที่เราจะได้มา หรือเป็นสภาวะที่มีตัวตนเที่ยงแท้ถาวรไปเลย
ค่ะ
การที่บอกว่านิพพานเป็นอนัตตานี้แหละครับ คือเป็นการป้องกันความเข้าใจผิดแบบนั้นเลย มันหมายความว่า นิพพานไม่ใช่ตัวตนที่ใครจะไปยึดถือเป็นเจ้าของได้ ไม่ใช่สภาวะอัตตาแบบหนึ่ง แต่มันคือสภาวะที่ สิ้นไปแห่งความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ คือสภาวะที่พ้นไปจากขันธ์ห้า การเข้าใจว่านิพพานเป็นอนัตตาจึงสำคัญมากครับ เพื่อไม่ให้เกิดการยึดติดแม้กระทั่งในเป้าหมายสูงสุด กลายเป็นว่าอยากได้นิพพานมาเป็นของเรา
อ๋อค่ะ
ซึ่งมันก็จะขัดกับหลักการปล่อยวางตั้งแต่ต้นเลย
กระจ่างเลยค่ะ งั้นการเข้าใจอนัตตาจริง ๆ แล้วเนี่ย ก็ไม่ใช่การมองโลกในแง่ร้ายว่าไม่มีอะไรเลยนะคะ แต่มันคือการเห็นตามความเป็นจริง ว่าทุกอย่างมันมีอยู่ แต่มันไม่มีอะไรที่ยึดถือได้ว่าเป็นตัวเราหรือของเราอย่างแท้จริง เป็นแก่นสารถาวร เหมือนเป็นการปลดปล่อยเราออกจากความพยายามที่จะไปควบคุม สิ่งที่มันควบคุมไม่ได้ แล้วก็ความทุกข์ที่เกิดจากการยึดติดนั้น
แล้วก็ไม่ใช่การมองว่าทุกอย่างขาดสูญไปเลย ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันในส่วนของนิรัตตา การเข้าใจอนัตตาจึงนำไปสู่ปัญญา การปล่อยวาง แล้วก็ความสงบสุขที่แท้จริงครับ
เอาละค่ะ พอเราเริ่มเห็นภาพอนัตตาชัดขึ้นแล้ว ว่าคือไม่ใช่ตัวตนที่ควบคุมได้ ทีนี้มาดูคำที่มักจะสร้างความสับสนคู่กันเลย คือ นิรัตตา คำนี้ตามที่เข้าใจคือมาจากนิ ที่แปลว่า ไม่มี รวมกับอัตตา ก็เลยแปลตรงๆว่าไม่มีตัวตน ซึ่งฟังดูเผินๆนี่ใกล้กับอนัตตามากเลยนะคะ แต่ความหมายในทางธรรมกลับ ชี้ไปอีกทางเลยเหรอคะ
ถูกต้องครับคำว่านิรัตตาหรือแนวคิดเรื่องไม่มีตัวตนในความหมายนี้เนี่ยมักจะถูกเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับความเห็นผิดประเภทหนึ่งครับ ที่เรียกว่า อุเฉททิฏฐิ
อุเฉททิฏฐิ
ครับ อุเฉททิฏฐิ แปลตรงๆก็คือความเห็นว่าขาดสูญ คือกลุ่มคนที่มีความเห็นแบบนี้ เขาจะเชื่อว่าเมื่อคนหรือสัตว์ตายไปแล้ว ทุกอย่างก็จบสิ้นลงตรงนั้นเลย ไม่มีอะไรสืบต่อไปอีก
อ้าว
ไม่มีการเกิดใหม่ ไม่มีภพชาติหน้า ไม่มีผลของกรรมดีกรรมชั่วที่ทำไว้ คือตายแล้วสูญไปเลยจริง
โห อันนั้นต่างจากอนัตตาแบบสิ้นเชิงเลยนะคะ
ๆ ใช่ครับ
เพราะอนัตตาเมื่อกี้เราคุยกันว่า มันไม่ใช่ตัวตนถาวร แต่ไม่ได้บอกว่ากระบวนการของเหตุปัจจัยหรือการสืบต่อมันไม่มี แต่นิรัตตาในความหมายนี้กลับบอกว่ามันไม่มีการสืบต่อเลย หลังความตายคือขาดสูญไปเลย
ใช่ครับ นี่คือจุดที่ต้องแยกแยะให้ชัดเจนเลย อนัตตาเนี่ยเป็นการอธิบายสภาวะหรือธรรมชาติความเป็นจริงของสรรพสิ่ง ว่ามันไม่มีแก่นสารตัวตนที่เที่ยงแท้ให้ยึดถือ แต่มันก็ยังคงมีกระบวนการของเหตุและผล การเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป และการสืบต่อตามเหตุปัจจัยอยู่ ส่วนนิรัตตาที่โยงกับอุเฉททิฏฐิเนี่ยมันเป็นความเชื่อหรือทัศนะครับ ที่ปฏิเสธกระบวนการสืบต่อหลังความตายโดยสิ้นเชิง ซึ่งอันนี้ถือเป็นความเห็นสุดโต่งข้างหนึ่งเลยที่พระพุทธเจ้าท่านทรงปฏิเสธ
แล้วทำไมล่ะคะ ทำไมความเชื่อแบบอุเฉททิฏฐิถึงถูกมองว่าเป็นปัญหา หรือเป็นมิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิด มันส่งผลเสียยังไงบ้างคะ
ครับ ผลเสียที่สำคัญเลยคือ มันอาจนำไปสู่ความประมาทในการใช้ชีวิตได้ครับ คือถ้าเชื่อว่าตายแล้วศูนย์ทุกอย่างจบ คนก็อาจจะคิดว่าทำดีไปก็ไม่ได้อะไรทำชั่วไปก็ไม่เป็นไร
อ๋อ
เพราะสุดท้ายก็ศูนย์เหมือนกันหมด ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรในภพหน้า ความเชื่อแบบนี้มันไปบั่นทอนคุณค่าของหลักกรรมและผลของกรรม ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของศีลธรรม และก็การพัฒนาตัวเองในทางพุทธศาสนาเลย มันอาจทำให้คนไม่เห็นความสำคัญของการฝึกฝนจิตใจ การละเว้นความชั่ว หรือการสร้างกุศล เพราะมองไม่เห็นผลระยะยาวที่จะตามมา พูดง่าย ๆ คือมันอาจนำไปสู่การใช้ชีวิตแบบขาดความรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเองได้ครับ
เข้าใจเลยค่ะ มันเหมือนกับการตัดตอนความสัมพันธ์ของเหตุและผลไปดื้อๆเลย เพียงเพราะว่าร่างกายมันแตกสลายไป ซึ่งต่างจากอนัตตาที่ถึงจะบอกว่าไม่มีตัวตนเที่ยงแท้ แต่ก็ยังยอมรับในกระบวนการของเหตุปัจจัยและผลกรรมที่มันสืบเนื่องกันไป
ถูกต้องครับ อนัตตาคือการเห็นความจริงเพื่อปล่อยวางความยึดมั่น ส่วนนิรตาในความหมายของอุเฉททิฏฐิเนี่ย คือความเชื่อที่ผิดพลาด ซึ่งอาจนำไปสู่การขาดความรับผิดชอบ และก็ปิดกั้นหนทางสู่การพัฒนาตนเอง และก็การหลุดพ้นจากทุกข์ได้ครับ
ทีนี้มีอีกประเด็นที่น่าสนใจมากในเนื้อหาที่เราดูกันมานะคะ คือมุมมองของผู้ที่หลุดพ้นแล้ว อย่างเช่น พระอรหันต์ท่านมองเรื่องอัตตา อนัตตา นิรัตตา พวกนี้อย่างไรคะ
ครับ เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะมุมมองของพระอรหันต์เนี่ยช่วยให้เราเข้าใจความสมดุลที่แท้จริงได้ดีขึ้น ในเนื้อหาอธิบายว่า พระอรหันต์คือผู้ที่ก้าวข้ามความเห็นสุดโต่งทั้งสองด้านไปแล้วครับ ท่านไม่ยึดมั่นในอัตตา หรือสัสสตทิฏฐิ คือความเห็นว่ามีตัวตนเที่ยงแท้ เพราะท่านเห็นแจ้งแล้วว่า มันไม่มีตัวตนที่เป็นแก่นสารถาวรจริง ๆ และในขณะเดียวกัน ท่านก็ไม่ยึดมั่นในนิรัตตา หรืออุเฉททิฏฐิ คือความเห็นว่าตายแล้วขาดศูนย์ด้วยเช่นกัน
เอ๊ะทำไมท่านถึงไม่ยึดทั้งสองอย่างเลยล่ะคะ ทั้งๆที่ดูเหมือนว่าการปฏิเสธอัตตาน่าจะใกล้เคียงกับนิรัตตาอยู่เหมือนกันนะคะ
ครับ ที่ท่านไม่ยึดทั้งสองอย่าง ก็เพราะว่าท่านประจักษ์แจ้งในอนัตตาอย่างถ่องแท้แล้วนั่นเองครับ การเห็นอนัตตาคือการเห็นสภาวะไม่ใช่ตัวตน โดยไม่จำเป็นต้องสรุปแบบสุดโต่งไปว่า มันคือความไม่มีอะไรเลย หรือความขาดศูนย์ ท่านเห็นว่าแม้ขันธ์ห้าจะไม่ใช่ตัวตนที่เที่ยงแท้ แต่มันก็ยังมีกระบวนการทำงานของมันตามเหตุปัจจัยอยู่ ยังมีเรื่องของจิตที่สืบต่อ ถึงแม้จะไม่มีแก่นสารตัวตนถาวรก็ตาม ยังมีผลของกรรมที่ส่งผลตราบใดที่ยังไม่ดับสิ้นเชื้อแห่งทุกข์ หรือยังไม่ถึงนิพพาน การเข้าใจอนัตตาจึงเป็นการทลายความยึดมั่นในตัวตน หรืออัตตา แต่ก็ไม่ได้นำไปสู่การปฏิเสธกฎแห่งกรรม หรือเชื่อในความขาดสูญแบบนิรัตตา หรืออุเฉททิฏฐิครับ
อ๋อ เหมือนกับว่าท่านเห็นความเป็นจริงตรงกลาง ว่ามันไม่ใช่ตัวตน แต่ก็ไม่ใช่ความไม่มีอะไรเลยอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ท่านเห็นสภาวะที่มันปราศจากความยึดมั่นถือมั่นในเราหรือของเรา แต่ท่านก็ยังเข้าใจและยอมรับในกลไกของธรรมชาติ คือเรื่องกฎแห่งกรรม แล้วก็กระบวนการของเหตุปัจจัยที่มันดำเนินไป ท่านจึงหลุดพ้นจากความทุกข์ที่เกิดจากการยึดติดในตัวตน แล้วก็หลุดพ้นจากความประมาทที่เกิดจากการเชื่อว่าตายแล้วสูญด้วย การเห็นแจ้งอนัตตาจึงเป็นการปลดล็อกจากความเห็นสุดโต่งทั้งสองฝั่งเลยครับ
ชัดเจนมากเลยค่ะ การทำความเข้าใจความแตกต่างระหว่างอนัตตา กับนิรัตตานี่สำคัญจริง ๆ นะคะ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของศัพท์แสงทางธรรมเฉยๆ แต่มันกระทบถึงวิธีคิด วิธีมองโลก แล้วก็แนวทางการดำเนินชีวิตของเราเลยทีเดียว สรุปสั้นๆ อีกทีให้ติดหูเลยนะคะ อนัตตาคือการเข้าใจธรรมชาติว่าสรรพสิ่งไม่ใช่ตัวตนที่เที่ยงแท้ ควบคุมได้ เป็นความจริงสากลที่นำไปสู่การปล่อยวาง
ใช่ครับ ส่วนนิรัตตาเมื่อถูกใช้ในบริบทที่เชื่อมโยงกับอุจเฉททิฏฐิเนี่ย มันคือความเชื่อที่ผิดพลาดว่าไม่มีตัวตนในลักษณะที่ตายแล้วขาดสูญไปเลย เป็นการปฏิเสธการสืบต่อและผลของกรรม ซึ่งเป็นทัศนะสุดโต่งที่ควรหลีกเลี่ยงครับ
การแยกแยะสองคำนี้ได้ก็เหมือนกับการปรับโฟกัส ให้เราเห็นภาพความเป็นจริงได้ชัดเจนขึ้น ไม่เอียงไปข้างใดข้างหนึ่งเลยนะคะ
แน่นอนครับ แล้วผมก็อยากจะ ทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดหน่อยนะครับ ที่ต่อยอดจากสิ่งที่เราคุยกันวันนี้ แต่ก็ไม่ได้มีคำตอบตายตัวในเนื้อหาที่เราศึกษามา คือในเมื่อเราเห็นแล้วว่าการเข้าใจผิดเพียงเล็กน้อยในความหมายของคำศัพท์ทางธรรม อย่างอนัตตากับนิรัตตาเนี่ยมันสามารถนำไปสู่ความเชื่อและผลลัพธ์ที่ต่างกันสุดขั้วได้ขนาดนี้ มันทำให้เราอาจจะต้องย้อนกลับมาพิจารณาไหมครับว่า ในชีวิตประจำวันของเรา หรือในแนวคิดสมัยใหม่ที่เราคุ้นเคยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจิตวิทยา การพัฒนาตนเอง หรือแม้แต่แนวคิดแบบวัตถุนิยม มันมีเงาของความเชื่อแบบอุเฉททิฏฐิ หรือความเห็นว่าขาดสูญเนี่ยแฝงตัวอยู่ในมุมมองหรือการกระทำของเราโดยไม่รู้ตัวบ้างหรือเปล่า เช่น การที่เรามุ่งเน้นแต่ความสุขทางวัตถุเพียงอย่างเดียว หรือการมองว่าชีวิตมันมีค่าแค่ตอนที่ยังมีลมหายใจอยู่เท่านั้น มุมมองเหล่านี้มันสะท้อนความเชื่อลึกๆ เกี่ยวกับความหมาย และผลของการกระทำของเรายังไงบ้าง การลองขบคิดเรื่องนี้อาจจะช่วยให้เราเข้าใจตัวเอง แล้วก็ปรับมุมมองต่อชีวิตให้สมดุลและมีความหมายลึกซึ้งยิ่งขึ้นได้ครับ